ถือเป็นภารกิจเร่งด่วนของทั้งกรมทางหลวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงาน หลังจากนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรได้กำชับให้เดินหน้าสร้างสะพานเชื่อมต่อจากบ้านต้นขนุน ไปถึงบ้านคอมอย่างเร่งด่วนที่สุด ท่านนายกครับมาถึงจุดที่บ้านต้นมะขามเนี่ยดูแล้วสิ่งที่ต้องทำอันดับแรกเนี่ยคือเรื่องอะไรครับ
ก็คืออันดับแรกก็คือการทำสะพานเชื่อมเนี่ยค่ะเพราะว่าเป็นจุดสำคัญในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็เส้นนี้เองเนี่ยที่คือเส้นที่มีน้ำโคลนถล่มมาแล้วทำให้สะพานขาดก็คงจะต้องเร่งทำการซ่อมแซมในส่วนนี้ แล้วก็ในเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์ด้วยนะคะที่ใช้ในการติดต่อวันนี้เองก็ยังเป็นอุปสรรคอยู่ค่ะค่ะ
คุณกนกคุณจอมขวัญคุณโสพลครับ การสร้างสะพานที่บริเวณบ้านต้นขนุนถือเป็นภารกิจที่สำคัญครับ เพราะว่าชาวบ้านกว่า 600 ครัวเรือน ที่ต้องอาศัยเส้นทางนี้ในการสัญจร ขณะนี้อยู่ในภาวะที่ขาดแคลนอาหารอยู่ครับ ชาวบ้านกว่า 600 หลังคาเรือน ที่อาศัยอยู่ในบริเวณหมู่บ้านคอม ต้องอาศัยวิธีการเดินเท้าข้ามสะพานมาที่ฝั่งบ้านต้นขนุน เพื่อรับอาหารและน้ำดื่มขนส่งกลับไปที่บ้านเพื่อประทังชีวิต ซึ่งการเดินทางกว่า 10 กิโลเมตรนั้นยากลำบากทำให้แต่ละครั้งไม่สามารถขนอาหารกลับไปได้มากพอ
ค่ะ เพราะว่าถนนมันตัดขาดหมดแล้ว ก็ต้องเดินสัญจรมาทางนี้ลัดเลาะมา
ต้องเดินเอาอย่างเดียวเลย
ค่ะ
แล้วมันก็มีปัญหาเรื่องของอาหารด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็มีทหารที่เขาถือเข้าไปฝั่งนู้น
ครับ
ก็ลำเลียงไปทุกวันนะคะ
นอกจากเรื่องของการขนส่งอาหารแล้ว การสร้างสะพานนี้ให้สำเร็จ จะช่วยให้ระบบสาธารณูปโภคส่วนอื่นกลับมาเป็นปกติ อย่างการต่อไฟฟ้าให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง ซึ่งต้องอาศัยสะพานนี้ในการขนส่งอุปกรณ์ครับ ผมแล้วข้างในนี่เขามีไฟสำรองหรือว่ามีวิธีการยังไงไหมครับ
ไม่มีไม่มีเลย ไม่มีถูกตัดขาดเพราะว่าเป็นเป็นระบบจำหน่ายที่ที่ท้ายสุดเลยนะฮะก็จะไม่มีไม่มีการจ่ายไฟมีท้ายสุดก็ถึงบ้านบ้านห้วยห้วยเพียห้วยเพียบ้านสุดท้าย
แต่ก็คือยากลำบากเพราะว่าถ้าจะให้ไฟเข้าไปก็ต้องมีอุปกรณ์ขนาดใหญ่
มี คือคือเส้นทางคมนาคมเป็นหลัก การไฟฟ้าเราจะถ้าเกิดเส้นทางเราเราเข้าไปได้ในการไฟฟ้าเราสามารถเดินเข้าไปได้ทันทีเลย
และนี่ถือเป็นหนึ่งในภาระเร่งด่วนกับกรอบเวลา 2 วัน ที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรตั้งเป้าทำให้สำเร็จครับ อเนกพลพินโยถ่ายภาพ Noppatjak Attanon เช้าข่าวข้น รายงาน อเนกพลพินโยถ่ายภาพ Noppatjak Attanon เนชั่นทีวี รายงาน